ทฤษฎีส่วนตัวเลยตอนที่สร้าง Piano & I ครับ ผมเรียกว่าทฤษฎีข้าว ตอนนั้นเนี่ยมีคนบอกว่าระวังทำ Piano & I คอนเสิร์ตเยอะๆเนี่ยคนเบื่อเขาไม่ได้อยากกินข้าวมันไก่ทุกวัน ผมก็ตอบว่าผมไม่ได้จะทำข้าวมันไก่พี่ ผมจะทำข้าว ไม่ว่าพี่จะกินกับอะไรก็ต้องอร่อย ไม่ว่าพี่จะกินอาหารญี่ปุ่นก็ต้องอร่อย พี่จะกินอาหารอีสานพี่ก็ต้องกินข้าวถูกไหม เราต้องเป็นข้าว ไม่ว่าแนวเพลงของเจนไหนของกลุ่มไหนที่มาเขาต้องอยู่กับเราได้ แล้วมันต้องอร่อย นั่นคือ core ของ Piano & I เลยครับ ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
กนกวรรณ โยธวงศ์
กนกวรรณโยธวงศ์ถูกไหมครับกนกวรรณโยธวงศ์วันนี้ครับได้มาร่วมงาน AssetWise Presents Marketing Oops Summit 2025 นะครับเป็นครั้งแรกที่เราได้มาเป็น speaker พูดถึงเป็นคนสร้างแพลตฟอร์ม Piano & I ขึ้นมาครับ ก็มาวันนี้ในฐานะที่ไม่ใช่ศิลปินครั้งแรกในชีวิตครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากขอบคุณทั้ง MarketingOops และขอบคุณ AssetWise ด้วยที่เชิญผมมาพูดในวันนี้ครับ ตอนแรกที่ผมเล่า Piano & I ให้หลายๆคนฟังทุกคนบอกว่าเฮ้ยจะทำ cover YouTube หรอบอกไม่ใช่เราไม่ได้ทำ cover Piano & I ที่เราต้องการทำมันคือแบรนด์อย่างหนึ่งแล้วก็เป็น Family และเป็นแพลตฟอร์มอย่างหนึ่งที่เราต้องการเชื่อม gen ทุกคนไว้โดยใช้ดนตรีครับ เข้ามาสู่ในปี 2025 แล้วครับ พอคุณเป็นศิลปินแล้ว step ต่อไปที่คุณต้องคิดก็คือต้องมองตัวเองในมุม entrepreneurship ก็คือคุณมองตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจว่าคุณจะเดินทางไปไหนต่อ career path ว่าคุณจะเดินไปทางไหน คุณมี market ของคุณตรงไหนตลาดของคุณเป็นตรงไหน แล้วคุณวาง position ตัวเองเป็นยังไง เพราะว่าในยุคที่ตลาดมันออกมาเป็น niche market หมด ผมว่าศิลปินก็ต้องหันมามองตัวเองในมุมนี้เยอะขึ้นครับ วิธีทำงานกับแบรนด์ที่ผมคิดรู้สึกว่ามันสำคัญมากในยุคสมัยนี้ เมื่อก่อนเราเป็น artist เราคิดกับแบรนด์ music marketing ที่เรารู้จักในฐานะที่เป็น artist หลาย ๆ ปีก่อนก็คือการแบบเรามาเป็นพรีเซนเตอร์เป็น endorser อะไรก็ว่าไปเลย แต่ผมคิดว่าตอนนี้การทำงานร่วมกับแบรนด์ผมคิดว่ามันควรต้องเป็น partnership ผมรู้สึกว่าเราต้องมี relationship ที่มันมี personal touch ที่มันลงไปลึกกว่าการแค่มา brief หน้างานว่าอ่ะทำนี้นะไปถ่ายนี้นะพูดอย่างนี้นะแล้วจบ ผมคิดว่าเราต้องรู้จักกันมากขึ้น อย่าง Piano & I รู้จักกับ AssetWise เนี่ยเราคุยกันตั้งแต่วันแรกเลยว่าพี่ผมจะทำอย่างนี้นะ เราจะเป็นอย่างนี้นะ ไปด้วยกันไหม มันต้องเป็น join the movement น่ะเราต้อง persuade ให้เขา join our movement ไม่ใช่บอกว่าช่วยมาสปอนเซอร์เราหน่อยไม่ใช่ ต้อง join our movement join vision ของเราแล้วไปด้วยกัน โตไปด้วยกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่าการมันไม่ใช่ just แค่ว่ามาซื้อ tie-in อันเดียวละแล้วมันจะ work หวังผมว่าจะ work มันเป็นไปไม่ได้ในยุคสมัยนี้ ผมคิดว่ามันต้องใช่ใน long term ต้องมองใน long term ครับผม